การซ่อมสร้างถนนพระราม2แล้วก็ตามมาด้วยปัญหานะคะเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีข้อมูล7ปีที่ผ่านมา
ครับ
2,500 ครั้ง
อื้อฮือ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็ล่าสุดเป็นเหตุการณ์ใหญ่นะคะระหว่างการก่อสร้างเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศสดจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการรื้อถอนซากคานสะพานที่ถล่มลงมาเมื่อวันเสาร์ค่ะติดตามกับคุณขวัญเรียมแก้วสุวรรณรายงานสดจากพื้นที่ค่ะ เชิญค่ะ
คนงานเร่งกู้ซากตลอด 24 ชั่วโมง โดยแบ่งออกเป็น 2 กะค่ะ ทั้งกะเช้าและกะดึก ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังตอนนี้นะคะ ขวามือของดิฉัน คือจุดที่จะมุ่งหน้าไปด่านดาวคะนอง ตอนนี้คนงานกำลังสกัดคอนกรีตหนาชนิดพิเศษ เพื่อที่จะเร่งเปิดทางค่ะ หลังจากที่สกัดคอนกรีตตรงบริเวณนี้เสร็จเรียบร้อย ค่อยจะย้ายไปตรงบริเวณเสาค่ะ เนื่องจากว่าด้านบนเสานั้นยังมีซากปรักหักพังหลงเหลืออยู่นะคะคุณผู้ชม หลังจากที่เคลียร์บริเวณทางนั้นเสร็จแล้ว ก็จะเป็นการเคลียร์ทางด่วนเฉลิมมหานคร ซึ่งทางด่วนเฉลิมมหานครก็คืออยู่ด้านหลังของเรานี้ค่ะ โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าตรงนี้น่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 30 วัน เนื่องจากว่าจะต้องทำการหลอมขึ้นมาใหม่ทั้งหมด หลังจากที่เคลียร์ตรงนั้นเสร็จแล้ว ถึงจะย้ายมาเคลียร์ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเราคุยกับวิศวกรคุมงานท่านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าณตอนนี้การทำงานหน้างานค่อนข้างมีข้อจำกัด เนื่องจากว่าการสกัดคอนกรีตมันหนาชนิดพิเศษ มันก็เลยจะต้องใช้เครื่องจักรในการขุดเจาะ หลังจากขุดเจาะเสร็จก็จะใช้เครื่องจักรในการตักเพื่อที่จะนำคอนกรีตทั้งหมดเนี่ยออกจากพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม และระหว่างเราลงพื้นที่ขณะที่คนงานบางส่วนกำลังทำงานใช่ไหมคะ ก็มีคนงานอีกบางส่วนค่ะ เขานำธูปรวมถึงเครื่องไหว้เนี่ยค่ะ มาไหว้ ขอขมาเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การทำงานกู้ซากปรักหักพังเป็นไปด้วยความราบรื่นตามความเชื่อ เพราะเขาเชื่อนะคะว่าถ้าหากมีการจุดธูปเปิดทาง ก็จะทำให้การทำงานนั้นเป็นไปด้วยความราบรื่นค่ะคุณผู้ชม และนอกจากนี้นะคะ เรายังได้สัมภาษณ์ทางผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยด้วยค่ะว่าความคืบหน้าณตอนนี้ถึงไหนแล้ว ซึ่งท่านบอกว่าคืบหน้าไปแล้ว 70% ซึ่งเร็วกว่าแผนเดิมที่วางไว้ว่าจะเสร็จภายในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ค่ะคุณผู้ชม ส่วนด้านการจราจรอย่างที่บอกไปค่ะ เมื่อช่วงเช้ารถคล่องตัวค่ะ แต่ว่าตอนนี้บริเวณหน้าด่านที่จะขึ้นไปด่านดาวคะนอง ก็มีรถหลงเข้ามาบ้างนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการเปิดด่านเพื่อที่จะเร่งระบายรถออกไปให้ได้เร็วที่สุด เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยกันค่ะ
แล้วตอนนี้ส่วนซากปรักหักพังเนี่ยตอนนี้มันแล้วเสร็จไปแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้แล้วครับ
ประมาณ70%
70%ครับเร็วกว่าแผนมากนะครับครั้งแรกเราคิดว่าประมาณสักเดือนวันศุกร์จะเสร็จเนี่ย ก็คิดว่าวันเสาร์จะเสร็จก็คงจะกลับวันเสาร์แน่นอนเสาร์ที่ถึงนี้นะครับ
ส่วนขาออกนะครับขาออก
ก็เหมือนเดิม
ขาออกเนี่ยเราขอ30วันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถ้าทางผู้สื่อข่าวเห็นนะครับ คานมันหล่นไปทั้งคานตอนนี้ต้องมีการหล่อคานใหม่ที่มาตั้งผมเองก็ อยากจะให้บริการพี่น้องประชาชนโดยเร็วนะครับก็คิดว่า ถ้าเสร็จก่อน30 วันได้ก็จะทำนะครับ
ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมคะในพื้นที่จุดเกิดเหตุทีมข่าวของเรายังได้สังเกตเห็นทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะคะ สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมของกระทรวงอุตสาหกรรมลงพื้นที่มาเก็บตัวอย่างวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างหลังจากมีกระแสข่าวนะคะว่าวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างอาจจะไม่ได้มาตรฐานหลังจากนี้ก็จะนำตัวอย่างไปตรวจสอบว่าวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างนั้นได้มาตรฐานหรือไม่ค่ะส่วนการจราจรด้านหน้านะคะตรงถนนพระรามที่2ทีมข่าวของเราขับรถตะเวนดูค่ะปรากฏว่าถนนพระราม2ที่จะมุ่งหน้าแยกบางปะแก้วรวมถึงเลี้ยวซ้ายไปที่แยกมหาสวรรค์พระราม3และทางด่วนลงสุขสวัสดิ์รวมถึงถนนสุขสวัสดิ์ที่จะมุ่งหน้าวงเวียนใหญ่ตอนนี้การจราจรติดสาหัสค่ะคุณผู้ชมถ้าใครสามารถเลี่ยงเส้นทางได้ก็เลี่ยงค่ะเพราะว่าตอนนี้การจราจรค่อนข้างพิการพอสมควรค่ะและนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนค่ะ